สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Suphanburi FC TV ขออาสาพามาเช็คความพร้อมของขุนพลช้างศึก ยุทธหัตถี Suphanburi FC ก่อนที่วันพรุ่งนี้จะยกทัพไปเยือนทีมจ่าฝูงโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สนามไอโมบายสเตเดียม ก่อนอื่นเรามาเช็คผลงานในลีกนัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันก่อนเลยนะครับ เจ้าบ้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นบุกไปคว้า 3 แต้มแบบเหนื่อยเหนือ JSE สมุทรสงคราม FC ไป1-0 ส่วนทางฝั่งทีมเยือน Suphanburi FC ก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะสิงห์ท่าเรือ FC แบบสนุกมาด้วยสกอร์2-1 ส่วนผลงานที่พบกันในเลกแรกนั้น ทั้งสองทีมทำได้แค่เสมอกัน1-1 โดย Suphanburi FC เป็นฝ่ายออกนำไปก่อนจากการยิงของหลุยส์ เฟร์นันเดส และบุรีรัมย์ก็มาตามตีเสมอได้ในท้ายครึ่งเวลาแรกจากฮาเบียน ปาตินโย มากันที่ตารางคะแนนกันบ้างนะครับ Suphanburi FC แข่งไป 26 เกม อยู่ในอันดับที่ 6 มีอยู่ 41 คะแนน ส่วนทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นเป็นจ่าฝูง โดยลงแข่งไปแล้ว 26 เกม มีอยู่ 53 คะแนน มาเริ่มกันที่ความพร้อมของทีม Suphanburi FC กันก่อนเลยนะครับ เกมนี้เราจะหมดสิทธิ์ใช้ 2 กองกลางตัวหลักของทีม อย่างชาลิแชปปุย ที่ติดสัญญายืมตัวจากบุรีรัมย์ เกียงไกรพิมพ์รัตน์ที่ต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าทำให้เวลิซ่าโปปอฟกุนซือใหญ่ของทีมต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมนิดหน่อยสำหรับผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในเกมนี้แดนหลังน่าจะเป็นโอกาสของพานุพงษ์วงศาได้กลับมายืนคุมแผงหลัง โดยจะจับคู่กับมาซิโอโรซาริโอกองหลังตัวหลัก ส่วนแดนกลางน่าจะเป็นโอกาสของดาแกนบอสโควิดได้สตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก โดยมีจุงเมียงโฮคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลัง ส่วนแดนหน้ายังคงต้องรอเช็คความฟิตของดูยิบวีลัมที่ได้รับบาดเจ็บจากเกมสิงห์ท่าเรือ ข้ามมาที่ฝั่งทีมจ่าฝูงปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้าง เกมนี้พวกเขาไม่มีนักเตะที่เจ็บและติดโทษแบนเลยทำให้อเล็กซานเดอร์กามาเฮดโค้ชชาวบราซิลจะสามารถใช้งานนักเตะได้อย่างเต็มที่ ซึ่งสำหรับแมตช์นี้คาดว่ากามาจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่รอต้อนรับ Suphanburi FC แน่นอน เพราะต้องการทำแต้มทิ้งห่างทีมหัวตาราง ซึ่งน่าจะนำทัพมาโดยไอเวสตูเนสกองหลังชาวสเปน คอยคุมแผงหลังคู่กับปทุมชูทอง โดยมีธีรทรบุญมาทันที่จะเดินเกมรุกข้างซ้าย ส่วนแดนกลางจะมีกัปตันกบ สุชาวนุชนุ่ม และจักรพันธ์แก้วพรมร่วมทำเกมคู่กัน โดยจะทิ้งกาเมโรกอนซาเลสและฮาเบียนปาตินโยไว้แดนหน้าคอยทำประตู เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ผลงานกำลังดี โดยทางฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างผลงานจนทะยานขึ้นยึดตำแหน่งจ่าฝูงอยู่ในขณะนี้ ส่วนทาง Suphanburi FC ก็เพิ่งเก็บชัยชนะมา 2 เกมติด และขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 6 ของตาราง แต่เกมนี้ปราสาทสายฟ้าได้เล่นในบ้านคงจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกเข้าใส่อย่างเต็มที่แน่นอน เพื่อต้องการเก็บ 3 แต้ม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนก็ต้องการมีแต้มกลับออกมา ก็น่าจะเล่นอย่างรัดกุมและหาจังหวะสวนกลับในแบบที่ตัวเองถนัด เกมนี้น่าจะมีจังหวะที่ลุ้นกันตลอด 90 นาทีแน่นอน ติดตามชมได้วันพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นครับ ที่สนาม iMobile Stadium แล้วพบกันครับ